สะดวกทุกการทำความสะอาด ด้วย Deerma DX700 และ DX700S เครื่องดูดฝุ่น 2 in 1 ดีไซน์กระทัดรัดใช้งานง่าย พร้อมพลังดูดทรงพลัง ให้บ้านของคุณสะอาดไร้ฝุ่นในทุกมุม รายละเอียดสินค้า รุ่น DEM DX700 พลังดูด 15,000 PA กำลังไฟ 600 วัตต์ ความจุถังเก็บฝุ่น 1 ลิตร เสียงรบกวน น้อยกว่า 75 เดซิเบล น้ำหนักเบาเพียง 2.2 กิโลกรัม สายไฟ ยาว 4 เมตร พร้อมที่ม้วนเก็บ คุณสมบัติเด่น ดีไซน์กระทัดรัด เหมาะสำหรับบ้าน คอนโด หรืออพาร์ตเมนต์ พลังดูดไซโคลน ดูดสะอาดล้ำลึกทั้งในบ้านและในรถ กรองอากาศ 3 ชั้น ด้วย HEPA Filter กำจัดไรฝุ่นเล็กถึง 0.3 ไมครอนได้กว่า 99.97%การทำความสะอาดหลากหลาย ใช้แทนไม้กวาดทำความสะอาดตั้งแต่เพดานถึงพื้น น้ำหนักเบา ใช้งานง่าย ไม่มีปัญหาเส้นผมติดหัวแปรง ล้างทำความสะอาดได้ เพิ่มความสะดวกและคุ้มค่า เงื่อนไขการรับประกัน รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี เคลมสินค้าได้ภายใน 15 วัน หากพบปัญหาจากการผลิต ต้องมีหลักฐานการสั่งซื้อและกล่องสินค้า หมายเหตุ สินค้าของแท้ 100% ตรวจสอบที่อยู่และข้อมูลให้ถูกต้องก่อนสั่งซื้อ ไม่รับเปลี่ยนรุ่นสีที่อยู่ภายหลัง บริการหลังการขายพร้อมให้คำปรึกษา Deerma DX700 และ 700S ช่วยให้บ้านสะอาดง่ายในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่น เส้นผม หรือไรฝุ่น ด้วยพลังดูดที่ทรงพลังในราคาที่คุ้มค่า สั่งซื้อวันนี้เพื่อยกระดับการทำความสะอาดบ้านของคุณ สินค้าพร้อมส่ง รีบกดสั่งซื้อได้เลย สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ